ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ผมมาอยู่กับช่อง smile dot com โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรูบิก Megaminx หรือรูบิกห้าเหลี่ยมนั่นเองทุกคน โอเคครับ ผมก็เลยสั่งมานะครับ สั่งมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ราคาลูกหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท รวมค่าส่งรวมอะไรนะครับ ทุกคนผมสั่งของชียี่มา ทุกคนดูอะไรนี่ ทุกคนดูกล่องมันทุกคน กล่องมันยังใหญ่เลยอะทุกคนดูดิ กล่องใหญ่เวอร์ทุกคน อ่ะ เอามาเทียบกับกล่องของผมนะ เป็นของสามคูณสามนะครับของชียี่ นี่ ดูใหญ่มากทุกคน เออ คือมานะ ก็แกะออกมามันใหญ่กว่ากล่องสามคูณสามของผมอีกนะ นี่ครับรูบิกอันนี้ก็ชื่อว่า ฉียี่ Speed Cube Cell W นะครับ ก็คือสามคูณสาม Cell W นั่นเอง นะ เนี่ย เป็นแกน Megaminx นะครับ ดูรอบกล่องก็ในแกน Megaminx รุ่นนี้ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ เป็นรุ่นห้าเหลี่ยมนะ ดูนะ อันนี้ก็อ่านไม่ออกนะครับ โอเคนะครับ กล่องก็จะเป็นเหมือนอันนี้เลย แต่ว่าอันนี้มีอันนี้ขึ้นมานะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ วันนี้เราก็จะ Megaminx นะครับ Megaminx นะรูบิก Megaminx นะทุกคน โอ้โห เปิดมาโอ้โห กล้องโฟกัสด้วย ดู นี่นะ ออกมาโอเค เปิดเข้ามาก็จะเจอกับตัวลูกนะทุกคน ตัวรูบิก Megaminx โอ้โห โหหนัก หนักไม่หนักทุกคนหนักก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะ ต่อไปในกล่องก็จะมีคู่มือแต่คู่มือมันเล็กกว่ากล่อง เอ้ยเล็กกว่าลูกนะ คู่มือของ Megaminx หรือรูบิกห้าเหลี่ยมนะ โอ้ นี่นะ นี่นะแบบนี้เลยนะครับโห ยาวนะครับ เออ แต่เรา ยังไงผมก็ไปศึกษาใน YouTube มาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง ดูอะไรมาก กล่องอันนี้ก็เก็บไป กล่องยังใหญ่เลยทุกคน ใหญ่มากๆ บอกเลย มาดูกับเจ้าตัวลูกนะครับ ตัวลูกหนัก หนักมากทุกคน โอ้โห เปลี่ยนครั้งแรกรู้สึกว่าทำไมมันดีอะทุกคน รู้สึกว่า feel มันดีมาก แต่เล่นเล่นก็น่าจะเหมือนสามคูณสาม มีน้ำยาด้วย ต้องหาผ้าเช็ดแต่ไม่เป็นไรนะ เล่นก็เห็นเขาบอกว่าเหมือนสามคูณสามนะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าเหมือนกันยังไงนะครับ speed ลูกนี้นะครับ ว่าดีนะทุกคน เป็นรุ่นของฉี่ยี่นะครับ ฉี่ยี่นะครับ เนี่ยฉี่ยี่นะครับ ผมก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ หนักนะ มีติดบ้างครับ คือมันลูกใหญ่นะครับ แล้วก็มีห้าเหลี่ยม ก็อาจจะมีติดนะครับ cutting มาดู cutting กัน ถ้า cut ได้ผมถือว่ามันเทพมาก ประมาณนี้แหละคัดได้ปะ เอา อ่ะคัดไม่ได้นะครับห้าเหลี่ยมคัดได้มาดู reverse นะ reverse ว่าคัดไม่ได้ครับมันก็จะไม่เหมือนสามคูณสามนะครับ ซึ่ง QiYi เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาคือโลโก้นะผมไม่รู้หันโลโก้ถูกหรือโลโก้ผิดนะ ท่านี้ใช่ปะหรือท่านี้นะ นะน่าจะท่านี้แหละ สีของเจ้ารูบิกห้าเหลี่ยมนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ห้าสีหรือเปล่ามานับกันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหู สอง อันนี้ก็จะมีหนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โหมึน หกเจ็ดมีน่าจะมีคร่าวๆเจ็ดถึงแปดสีเมนก็หกถึงเจ็ดสีทุกคน อันนี้เพิ่งมาส่งเลยนะ อันนี้รีวิวอะไรไม่บ้างครับ สำหรับ speed นะ speed ก็ถือว่า speed ดีอยู่นะทุกคน speed ดีอยู่นะ เฮ้ย speed ได้อยู่นะครับ ลองดูกันครับว่ามันจะใช้สูตรไอ้นี่ได้หรือเปล่า เฮ้ย มันก็เหมือนสามคูณสามนะแค่เปลี่ยนเป็นห้าเหลี่ยมแค่นั้นเอง speed ก็ถือว่าใช้ได้ speed ใช้ได้เลยนะครับ ฮะแต่ว่าผมยังไม่รู้วิธีเล่นนะ ก็ขออภัยด้วยที่คลิปนี้สั้นนะครับแต่ผมตะลึงกับกล่องมันนะกล่องมันใหญ่นะครับลูกก็ใหญ่นะ มาเปรียบเทียบกับ พีระมิดเรา <coughs> พีระมิดเราจะเบามากลูกนี้เหมือนจะหนักมากทุกคน โอ้โห ล่าสุด บอกหนักซะแล้ว ใช่หนักมากทุกคน แล้วก็ สีมันก็จะไม่เหมือนสามคูณสามนะครับเดี๋ยวแกะสามคูณสามไปดูนะ สามคูณสามเนี่ยสีมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน มีอยู่หกสีอันนี้มีอยู่เจ็ดแปดสีไม่งั้นก็หกเจ็ดสีนะ สีมันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับตรงกันข้ามนะครับโดยขาวจะตรงกับเหลืองนะครับแดงจะตรงกับส้มแล้วก็ น้ำเงินหรือฟ้าจะตรงกับสีเขียวนะครับ แต่อันนี้ขาว จะตรงข้ามกับสีอะไรเขาเรียกสีเทานะ หู เหมือนเป็นลูกบอลนะทุกคน ผมไปดูมาเป็นลูกบอลนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป Megaminx ให้ดู อ่ะ Megaminx คือตัวนี้เลยนะครับ อันนี้อันนี้ก็ Megaminx นะแล้วก็ คือวิธีครับมันก็น่าจะมีหกวิธีนะครับ เห็นเขาบอกว่าการทำแบบอย่างแรกต้องทำ cross cross ก็คือ cross ก็คือล้อมนะทุกคน อันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยอันนี้เดี๋ยวผมทำ cross ให้ดู หนูว่าเดี๋ยวทำ cross ให้ดู โอ้แรงไหม หนูมั่วทำ cross ให้ดูนะ อืม อ่ะ นี่ครับ cross ก็จะเป็นตัวบวกแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ทำ cross นะครับ ก็ต้องเป็นรูปตัวดาว งงไหม จุดนี้จุดนี้จุดนี้และจุดนี้จุดนี้นะทำให้เป็นรูปตัวดาวเป็น cross ของมันนะครับ เออ วิธีการเล่นน่าจะคล้ายๆสามคูณสามนะผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้บอกตามตรงเลยไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ การรีวิวรูบิก Megaminx นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ วันนี้รีวิวไวมาไวไปไวนิดหนึ่งเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นแล้วก็ <laughs> อันนี้ส่วนหนึ่งที่เล่นยังไม่เป็น แล้วก็เพิ่งแกะมามันก็ cutting อะไรก็ทดลองไปแล้วนะครับ speed ก็ทดลองไปแล้ว speed ลูกนี้คือดีนะครับ ดีนะ ดีนะสำหรับคนที่ชอบนะครับ ลูกนี้ก็ดีนะครับ แนะนำให้ซื้อนะครับ และผมซื้อจาก Lazada Shopee นะครับ ผมก็ซื้อใน Shopee นะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ อันนี้ถูกที่สุดแล้วสำหรับผมนะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิปของผมมีเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยสำหรับวันนี้ bye bye see you later ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ